สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้อง 13 พฤษภาคม 67 นี่ก็เป็นคลิปรวมเซียนอีกหนึ่งคลิปครับผมครับบ่ว่าจะเป็น คนภูเขาอาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะเลขล่างอาจารย์เอก ครับและอีกหลายๆเซียนครับผมครับเบิง ในคลิปนี้เด้อครับผมเบิงเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับ สำหรับที่พ่อแสวงเพิ่นเกริ่นไว้ในคลิปของพ่อแสวงครับพี่น้องเนาะว่าเพิ่นจะมีเลขเด็ดมาครับตอนนี้เพิ่นก็เงียบๆอยู่ครับพี่น้องเนาะจังใดก็ เอาชุดที่ลงคลิปไปล่ะครับผมชุดเด็ดของเพิ่นล่ะครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งบ่ว่าจะเป็น2ตัว3ตัวครับผมครับหรือว่าพี่น้อง FC จะไปประกบกับ พอชนินก็ได้เด้อครับผมที่ลงคลิปไปครับ เอาในคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ถือว่าเด็ดคือกันครับผมรวมเซียนในคลิปนี้ ครับนำเชียร์พารวยก็ขอ ขอบพระคุณทุกๆเซียนเด้อครับผมในคลิปนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นปูกับมี่ครับพี่น้องเนาะเพิ่นกลับมาให้แนวทางอีกครั้งหนึ่งปูปริศนาครับผมครับแล้วก็อีกหลายๆเซียนครับผมขอ ขอบพระคุณเด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังเลขลาวพัฒนาในคลิปนี้กันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับมาที่ลาวพัฒนาคนภูเขาครับพี่น้องเนาะ ครับงวดว่างหันออกเลขเบิ้ลเด้อครับผม เลขอาจารย์คนภูเขาเพิ่นกับมี1กับ2ครับผมเข้าที่1ครับ เอามาเบิ่งกันในงวดวันที่ 13 พฤษภาคมครับพี่น้องเนาะ ครับ คนภูเขาครับผม 13 พฤษภาคม 67 วิ่งลูดบนล่าง 7 กับ 8 ครับผมเน้นไปที่ 7 2 ตัวบนล่าง 70 80 71 81 72 82 ครับเน้น 70 71 72 ครับ เลขติดบนล่างครับพี่น้อง 012 ครับ นี่แหละครับผมสำนักแรกครับผม เลขของคนภูเขาครับพี่น้องครับ นี่ครับผมแคปหน้าจอไว้เบื้องเด้อครับพี่น้อง พ่อเจริญศิลป์ครับผมพ่อเจริญศิลป์ครับวิ่งบนล่าง9ครับพี่น้องเนาะครับ พ่อได้ลงประมาณ2งวดครับผม งวดนี้วิ่งบนล่าง9ครับ2ตัวบนล่าง92 93 94 95 26 36 46และ56ครับ การเบิ้ล22และ66ครับพี่น้อง ครับ6เน้นบนล่าง9เน้นล่างครับผมครับ ชุดเน้นคือหลักเก่าเด้อครับพี่น้องชุดเน้นคือหลัก9ครับผม92 93 94 95ครับ อาจารย์เอกครับพี่น้องเนาะ ครับอาจารย์เอก ให้บนแล้วครับผมวันนี้ก็มา ลางได้ครับพี่น้องครับ นี่ครับผม ว่างหันเพิ่งกับเขาลางครับผม เลขบนก็ลงไปแล้วครับพี่น้องเนาะอันนี้มาทบทวนให้พี่น้องเบิ่ง เลขล่างของเพิ่นมีวิ่งล่าง1ครับผม2ตัวล่าง0 1 6 1 7 1 8 1 5 1 4 1 9 1ครับ เน้นไปที่6 1 7 1และ81ครับ อาจารย์เอก อาจารย์ผู้ครับพี่น้องเนาะว่าหันเข้าที่1เด้อครับผม ครับออกเบิ้ลก็เลย หลุดไปครับพี่น้องเนาะชุดจับคู่เพิ่นบ่ได้กันเบิ้ลไว้1199ครับผม งวดนี้วิ่งรูด6กับ8เน้นไปที่6ครับ2ตัวบนล่าง1685 2686 3687ครับผม เน้นไปที่85 26 36ครับ แคปหน้าจอไว้ครับผม เอาครับพี่น้องครับผมครับ ปูปริศนาครับพี่น้องเนาะ งวดนี้ ปูกลับมาให้ แนวทางลาวพัฒนาได้ครับผมปูปริศนา ครับบนล่างครับพี่น้องเนาะ4คู่54 53 58 78ครับผม54 53 58 78ครับ ปูปริศนาเด้อครับพี่น้อง ครับผมก็ พิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับผมครับนี่คือ ปูปริศนาอาจารย์ผู้ครับผมแคปเป็นคู่ไว้ก็ได้ครับผม อาจารย์เอกเลขล่างครับพี่น้องเนาะ เลขล่างอาจารย์เอก เลขบนอาจารย์เอกครับผม รู้สึกว่าเลขล่างอาจารย์เอกกับอาจารย์ผู้ใกล้เคียงกันอยู่ครับ เลขพ่อเจริญศิลป์ครับผม9งวดนี้เน้น9กับ6ครับ แล้วก็คนภูเขาครับพี่น้องเนาะ ครับ นี่แหละครับพี่น้องครับ ที่เด็ดใน คลิปนี้ครับผมครับพิจารณาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ลาวพัฒนารวมเซียนครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะ แนวทางลาวพัฒนารวมเซียนครับในคลิปนี้ครับ ครับสำหรับมื้อนี้ก็มีลงไปก่อนหน้านี้ก็คือเลขของพ่อชนินครับผมพ่อชนิน เลขติดบนล่างเดินดีครับผมนำเชียร์พารวยกันลงไปให้แล้วเด้อครับพี่น้อง ครับ แล้วก็พี่ประกายก็ลงไปหมู่บ้านแล้วครับพี่น้องเนาะเลขพี่ประกายครับผม ครับ มาพ่อชนิน แล้วก็มาคลิปร่วมเซียนครับผมครับบ่ว่าจะเป็นป้าดา ครับเลขของป้าดาครับผม รวมไปถึงแนวทางตัวเลขของ เซียนกระทุ่มแบนครับผม แล้วก็มาไหลเลี่ยงมากครับพี่น้องเนาะพ่อเจริญศิลป์คนภูเขาครับ สำหรับ พอแสวงครับผมเพิ่นกับ บอกไว้ในคลิปว่าเพิ่นจะมีเลขเด็ดมาให้แต่ว่าก็ น่าจะเป็นเลข3ตัวเพิ่นแหละครับผมเพราะว่าพอกับบ่ได้ติดต่อมาอยู่ครับพี่น้องเนาะ ครับ เอานี่ก็เบิ่งเป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเด้อครับพี่น้อง คลิปรวมเซียนครับพี่น้องเนาะครับ ครับ แนวทางตัวเลขที่เห็นครับผมครับเพราะว่าจะเป็น9พี่น้องเนาะหรือว่า6ครับผม มี9มี6มี1ครับผมวนๆอยู่นี่ครับพี่น้อง ครับลองเบิ่ง ครับเพื่อได้โชคได้ลาภไปนำกันเด้อครับพี่น้องลาวพัฒนา ครับ13 พฤษภาคม67ครับ ท้ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกะ ขออวยพรให้พี่น้อง FC ครับผมโชคดีเด้อครับผมมีโชคมีลาภ มีโชคมีชัยไปนำกันครับพี่น้องเนาะแนวทางลาวพัฒนาที่นำมาเสนอสู่พี่น้อง FC ครับสำหรับ มี 2-3 เซียนครับผมที่เพิ่นขอเบรกไปครับผมไม่ว่าจะเป็นเจ๊ปูอาจารย์เอครับผมครับ ก็ลอง ซ่อมเบิ่งสูตรก่อนครับผมถ้าเขาจึงใดเพิ่นจะกลับมาคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับผม ครับท้ายคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีครับผม13 พฤษภาคม 67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ